ณเกาะกะลายิ้มแป้นสถานที่ที่เต็มไปด้วย คนบ้า คนบ้าๆเต็มไปหมดเลยมันเอาแต่ยิ้มอูกาอูกาอูกาใครไม่ยิ้มออกจากเกาะเราไปเลยยูโฮ อาจิบจับจิบจับจิบจับ
อ่ะใช่แล้วใครไม่ยิ้มออกจากเกาะเราไปเลยนะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่คือเกาะกะลายิ้มแป้นค่ะ
ถ้าใครไม่ยิ้มต้องออกจากเกาะค่ะต้องยิ้มยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะคะ
โอ้โห เกาะนี้ต้องยิ้มยี่สิบสี่ชั่วโมง บ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่เธอบ้ากันหรือเปล่าฮะทำไมเอาแต่ยิ้มแล้วก็เต้นไปเต้นมาฮะเอาแหละเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเดินสำรวจเกาะนี้แล้วกันอันดับแรกนะทุกคนว่ายน้ำหนีออกจากเกาะ <laughs> อย่าอยู่เลยเกาะเนี่ยมีแต่คนบ้าๆว่ายน้ำหนีไม่ได้ว่ะเฮ้ยแล้วนั่นมันฉลามหรือเปล่า โอ้โห
เออมาดิมาเต้นด้วยกันเร็ว มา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 ถ้าเต้นก็ไม่ยากเลยเนี่ยแค่เด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเนี่ย
เออฉันเต้นนะได้แต่ว่าให้ฉันยิ้มยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย กูขอลาก่อน
เฮ้ยนายลองยิ้มดูก่อนยิ้มแล้วโลกสดใสนะ
เออที่เกาะนี้นี่มันเสรีกัญชาเหรอ
เฮ้ยเกาะเราไม่ได้เสรีกัญชาซะหน่อยแต่ว่าเสรีคนบ้า
เออ ไม่อยู่ได้แล้วกูว่าแล้วเชียวเกาะนี้มีแต่คนบ้านี่น่าจะเป็นโอ้โห ยิ้มเลยเหรอเขายิ้มรับผมมาแต่ไกลเลยเออไอ้หนุ่มมานี่มาหนุ่มมานั่งมานั่งนี่ดิมานั่งนี่นั่งแล้วสบายยิ้มแป้นเลย <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาทำไมเมื่อกี้คุณตาร้องฮีฮีฮีล่ะตาไม่ได้ร้องมานั่งมันร้อง <laughs> โอ้กูไม่อยู่กับมึงละคนบ้านี่หว่า เสียเวลาคุยด้วยตั้งนานเดี๋ยวขอเดินวนรอบเกาะก่อน เผื่อจะเจอคนบ้าเยอะกว่านี้เอ้ยไม่ใช่เผื่อจะเจอคนปกติกับเขาบ้างโอ้โหนั่นมันกิจกรรมกลางแจ้งเออทุกคนถ้าผมเข้าไปแล้วผมจะเป็นคนบ้าหรือเปล่าเนี่ยเอาเต้นซ้ายเต้นขวาเต้นซ้ายเต้นขวาเขาเต้นบูชายันผมเหรอเนี่ยเต้นเป็นวงกลมซะด้วย
เออคุณพี่มาเต้นด้วยกันดิคุณพี่เต้นกับพวกเรานะบอกเลยคุณพี่จะมีความสุขนะ
เออ ไม่อะกูไม่อยากมีความสุขขนาดนั้น ไปดีกว่าอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าจะกลายเป็นคนบ้าเออเดี๋ยว นี่เขาทำอะไรกันเนี่ยเต้นโยคะกันเหรอแล้วไอ้นี่เต้นอะไรเขาเรียกกันว่าการเต้นหามดน่ะเพราะว่าที่เกาะเราเนี่ยมันมีมดเยอะถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวแบบเดินไม่ระวังจะสะดุดขามดน่ะ ฉันก็เลยเต้นหามดอืมไม่น่าคุยกับมันเลยไปแล้วกันทุกคนคนบ้าอะไรจะสะดุดขามด อย่าไปยุ่งกับมันเลยแล้วนั่นคือหมอหรือเปล่าขึ้นไปได้ไหมขึ้นมาได้อยู่ อะไรเนี่ยเต็นท์เอาไม่รู้อะไปดีกว่า เดี๋ยวนะขอเดินไปเรื่อยๆไปตรงไหนก็มีแต่คนบ้าอูกาอูกาอูกาพวกเราชาวเกาะกะลาแลนด์ยิ้มแป้นพร้อมใจกันเต้นพร้อมเพรียงเพื่อบูชายันกับเทพ ทำให้เทพมีความสุข อะอย่างนั้นเหรอเออตามสบายพวกมึงแล้วนี่มันอะไรเนี่ยฮะกูถีบได้ไหมเนี่ย ถีบล่วงเกาะแม่งเลยถีบได้ปะเอ้ยเอ้ยถีบไม่ได้แม่งเอ้ยกระโดดถีบ ถ้ากระโดดถีบไปแล้วล่วงนะมึงเอ้ยเอออยู่บนที่สูงก็ดี ได้เห็นว่าคนบ้าเขาทำอะไรกัน เออ นี่คือการเต้นออกกำลังกายเช้าเย็นมาเต้นด้วยกันสิแล้วชีวิตนายจะมีความสุข เออเดี๋ยวนะกูก้มดูใต้กระโปรงได้หรือเปล่าชาวเกาะกูก็ไม่เว้นแล้วที่สำคัญเมื่อกี้เป็นตัวผู้ด้วย นี่มามามาก้มใต้กระโปรงคนนี้เออเอ้ยเดี๋ยวมันดูไม่ได้ต้องต้องลงไปอีก ถึงแม้ว่าผมจะล่วงจากที่สูงแต่ว่าผมก็ยังไม่ตาย
โอ้โหนี่คุณช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน สนใจมาเป็นพ่อพันธุ์หรือเปล่าคะ
เออไม่เอาอะ กูไม่อยากอยู่กับคนที่ยิ้มแป้นตลอดเวลา เหมือนมึงเมากัญชาหลอนอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยพวกมึงเนี่ย มีของกินด้วยฮะ นี่เขาทำอะไรกันสองคน เออสวัสดีครับนี่ทำอะไรกันอยู่เหรอเออนี่คือการเต้นแบบหนึ่งนะเป็นการเต้นที่ฉันเนี่ยเพิ่งจะคิดค้นขึ้นมาเลยโอ้เป็นการเต้นที่ชื่อว่าอะไรเหรอครับการเต้นเสียดสีตูดต้องเอาแง้มตูดเนี่ยมาเบียดกันแล้วก็ถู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 โอ้โหกูจะคุยด้วยต่อดีหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าผมจะวิ่งหนีไปเลยดีทุกคนคุยต่อให้จบแล้วกันเออแล้วมันมีประโยชน์ยังไงครับเออก็คือถ้าเกิดว่าเอาแง้มตูดมาสีกันใช่ไหมหลังจากที่แบบเพิ่งขี้มาเสร็จๆเนี่ยมันก็จะเอาแบบแง้มตูดเนี่ยมาเช็ดรูดาก ทำให้รูดากของพวกเราสองคนเนี่ยสะอาด ถ้ารูตูดสะอาดแล้วกล้ามตูดล่ะครับเออไม่ได้คิดถึงตรงนั้นอ๋อฉันรู้ละมึงอ่ะมึงอ่ะฮะใคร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 เหรอครับมึงนั่นแหละมาเลียกล้ามตูดกูกล้ามตูดที่มีแต่รอยขี้เนี่ยตูดกูจะได้สะอาดเฮ้ยกูไม่อยู่ด้วยแล้วว้ายใช่ไอ้บ้าจะชวนกูแดกขี้ แล้วนี่มันทำอะไรเนี่ยเออกูจะคุยด้วยดีหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าผมควรจะว่ายน้ำออกจากเกาะไปเลย เออนี่เธอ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 ทำอะไรอ่ะ อ๋อคือพวกเราน่ะเต้นเพื่อบวงสรวงกับเทพเจ้าน่ะเทพเจ้ามึงนี่คือก้อนหินเหรอเฮ้ยมึงไม่รู้เหรอว่าเทพเจ้าน่ะคือเทพเจ้าพระอาทิตย์เทพเจ้าทะเลเทพเจ้าธรรมชาติเทพเจ้าก้อนหินทุกสิ่งทุกอย่างคือเทพเจ้าเว้ย โอ้โห สมแล้วจริงๆเลยที่เป็น ชาวเกาะกะลายิ้มแป้น ไปดีกว่ากูไม่อยากจะอยู่ด้วยแล้วไปไหนดีวะเนี่ยแล้วนี่คืออะไรอะไรวะเขากำลังจะทำอะไรกันเออสวัสดีคือว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอครับเออคือพวกเรากำลังเต้นบวงสรวงอ้าวไม่ละไม่ละไปละกูไปดีกว่ากูไม่อยากจะฟังต่อเฮ้ยทุกคนนี่มันคืออะไรเนี่ย สัญลักษณ์อะไรวะอ๋อเต้นบวงสรวงกับภูเขาไฟเพื่อให้ภูเขาไฟไม่ระเบิด
Nice.
อ๋อ สมแล้วจริงๆเลยที่เป็นชาวเกาะกะลาแลนด์ยิ้มแป้นเกี่ยวอะไรกันตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ว่ะพวกเราทำกันมาอย่างนี้เป็นร้อยร้อยปีแล้วเว้ยถ้าผมแค่สงสัยถ้าผมแค่แบบอยากจะใช้เหตุผลนะถือว่าเป็นการลบหลู่หรือเปล่าเฮ้ยถือว่าเป็นการลบหลู่ต่อเทพเจ้าเว้ยห้ามคิดห้ามตั้งคำถามเข้าใจไหมคำว่าห้ามลบหลู่นะคือห้ามคิดเลยห้ามโต้แย้ง
ไคว
บ้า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 นะแค่กูจะใช้เหตุใช้ผลก็ไม่ได้เหรอเนี่ยไม่ได้เว้ยห้ามลบหลู่เอ้าแล้วถ้าแบบนี้ถ้าสมมติว่าประเทศเนี้ยมีกฎหมายแปลกๆสักข้อหนึ่งที่แบบห้ามตั้งคำถามห้ามคิดห้ามสงสัยทำได้อย่างเดียวคือจะต้องรักเงี้ยก็ต้องทำตามเหรอเออก็ใช่นะสิวะห้ามคิดต่างห้ามโต้เถียงต้องทำตามหมอบคานเข้าไปไอ้ไพ่ โอ้กูไม่อยู่ด้วยละ ห้ามลบหลู่ของมึงนี่มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน จะคิดจะอะไรก็ไม่ได้เลยแล้วอีนี่คืออะไรเนี่ย เต้นบูชากันเหรออ๋อกูไม่อยู่ด้วยละในที่สุดผมก็ค้นพบความลับของเกาะนี้สักทีว่าเกาะนี้มันเต้นมันยิ้มแป้นกันทำไมไปดูภูเขาไฟกันดีกว่า ว้าวมีเต่าด้วยเจ้าเต่า
นุชพาเราออกไปจากเกาะนี้หน่อยดีนุชเกาะนี้มันมีแต่คนยิ้มแป้นเลยอะนุชเราอยู่ด้วยไม่ได้อะนุชเดี๋ยวเราจะเป็นบ้า
เอ๊ะทำไมเราคุยกับเต่ารู้เรื่องวะ หรือว่าจริงๆแล้วเรากลายเป็นบ้าไปแล้ววะ ไม่ไหวแล้วยิ่งอยู่บนเกาะนี้นานยิ่งรู้สึกว่าเป็นบ้าแล้วนี่มันอะไรไซเคิกโอ้โหขนาดจะให้อาหารนก ก็ต้องเต้นไปด้วยยิ้มไปด้วยโอ้ยไม่ไหวแล้วคนบนเกาะนี้มันจะมีความสุขอะไรกันขนาดนี้วะเนี่ยแล้วที่เกาะนี้แม่ง อย่างน้อยก็ยังดีที่ทำการเกษตร ยังมีสติอ๋ออะไรวะเนี่ยอาเชิบเชิบเชิบอาเชิบเชิบเชิบอาเชิบเชิบเชิบเอาแล้วพวกเราเต้นเพื่อบูชาเทพเจ้าการเกษตรทำให้ผลผลิตเรางอกงามกูรู้แล้วว่าตรงนี้คืออะไรเฮ้ยแกให้อาหารพนกเพื่อที่จะให้พนกเนี่ยเสี่ยงทายให้กับประเทศนี้หรือเปล่า ถ้าพนกกินเมล็ดเนี่ยก็จะทำให้พืชผลที่เกี่ยวกับเมล็ดเนี่ยเจริญงอกงามใช่ไหมครับโอ้โหไอ้หนุ่มนี่มึงช่างรู้เรื่องจริงๆเลยวะสมแล้วจริงๆเลยที่อยู่เกาะกะลายิ้มแป้นมานาน กูท่าจะกลายเป็นคนบ้าแล้วเนี่ยเอาอาหารนกให้นกเสี่ยงทายนกตัวนี้นี่มันเป็นเทพเจ้าหรือยังไงวะเนี่ยเออผมว่านกตัวนี้มันก็น่าจะเป็นแค่นกธรรมดานะครับผมว่ามันไม่น่าจะใช่เฮ้ยอย่าลบหลู่เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ลบหลู่ครับผมแค่กำลังตั้งคำถามว่าเรากำลังทำบ้าอะไรกันอยู่เฮ้ยความเชื่อมึงอย่ามาลบหลู่ความเชื่อคนอื่นเด้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วคุณมาขัดขวางไม่ให้ผมใช้เหตุผลเนี่ยแปลว่าคุณก็ลบหลู่การใช้เหตุผลของผมใช่หรือเปล่า เฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไงโอ้ย กูทำบ้าอะไรอยู่วะเนี่ยมันไม่ใช่การลบหลู่นี่คือการใช้เหตุผลเฮ้ยมึงอย่ามาวิจารณ์คนอื่นเด้ผมไม่ได้วิจารณ์คุณผมไม่ได้อะไรกับคุณเลยผมกำลังวิจารณ์การกระทำอยู่ที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยเฮ้ยอย่าลบหลู่โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไปแล้ว เกาะกะลายิ้มแป้นที่นี่ช่างเถื่อนเหลือเกินดูทรงแล้วผมจะอยู่เกาะนี้ไม่ได้แล้วจะว่ายน้ำหนีก็ไม่ได้ลาก่อนนะทุกคนผมคงไม่เหมาะจะอยู่ประเทศนี้ลาก่อนไปเกิดใหม่แล้วกู เฮ้ยภูเขาไฟกำลังจะระเบิดว่ะ เฮ้ย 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 โอ้ภูเขาไฟปะทุแล้วโอ้โห ต้นไม้เริ่มโดนไหมผู้คนเริ่มโดนลาวากลืนกิน ทั้งที่พวกเราก็เต้นบูชาภูเขาไฟแล้วและแล้วการกระทำอันโง่เขลาที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลและเป็นวิทยาศาสตร์ มีแต่ไสยศาสตร์นำหน้าก็นำมาซึ่งความล่มสลายของเกาะกะลายิ้มแป้นผู้คนบนเกาะนี้ที่เอาแต่ยิ้มแป้น และเต้นบ้าเต้นบออะไรอยู่ตรงนี้ ก็กำลังจะพบกับจุดจบอ้ายบ้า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 นะขนาดพวกเราเต้นบูชาภูเขาไฟแล้วนะ
อ้ายภูเขาไฟกำลังกลืนกินภูเขาไฟพิโรธ
ใช่แล้วมันเป็นเพราะว่าไอ้คนนอกรีตอย่างแกไงที่เข้ามาบนเกาะนี้ทำให้พระเจ้าพิโรธ เอา ผิดที่กูเฉย อยู่ด้วยไม่ได้แล้วทุกคน โอเคทุกคนก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเกาะกะลายิ้มแป้นเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม